เมนูนี้นะคะชื่อว่าโดซ่าค่ะ เป็นอาหารอินเดียนะคะ ชนิดหนึ่งที่ทำจากแป้งนะคะ จะเป็นแป้งแผ่นใหญ่นะคะ คล้ายกับโรตีค่ะ โดยเอาแป้งนะคะมาปิ้งหรือย่างนะคะ หรือเอามาทอด ข้างในนะคะจะห่อด้วยเครื่องเทศค่ะ อาหารชนิดนี้จะไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ จะมากินกับเครื่องแกงรสต่างๆ ของอาหารอินเดีย จากเครื่องแกงจะมีรสเผ็ดรสเค็มนะคะ ต้องกินร้อนๆค่ะ แป้งนะคะจะเอามานั่งบนเตาให้ร้อนๆเลยนะคะ แล้วรอให้กรอบเลยค่ะ เมื่อร้อนแล้วกรอบแล้วเราจะใส่เครื่องเทศลงไปนะคะ เครื่องเทศอันนี้จะเป็นมันฝรั่งนะคะ มาผัดกับเครื่องเทศค่ะ เมื่อแป้งนะคะ กรอบได้ที่แล้วนะคะ เราจะเอามาห่อเหมือนคล้ายกับโรตีเลยค่ะ จะกินคู่กับแกงนะคะ แกงกับน้ำจิ้มของเขานะคะ จะออกรสชาติเผ็ดๆนะคะ แล้วก็จะมีโยเกิร์ตคู่ด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.